ครับพี่น้อง มื้อนี้มายามเบ็ดเด้อครับผม มืดๆ แน่เด้อครับพี่น้อง นี่มายามเบ็ดครับผม ใส่เบ็ดไว้ครับ ตอนใส่บ่ได้ถ่ายไว้เด้อพี่น้อง ต้องขอโทษขออภัย
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
กับเซียนเป๊กครับวันนี้ มาครับ วันนี้มายามเบ็ด ใส่แบบบ่หลายครับ 30 หลังมื้อนี้ มาครับพี่น้อง
ถืกเบ็ดครับ ถืกเบ็ด ถืกเบ็ดครับ กำลังเบิ่งตรงเลยครับเมื่อกี้
โอ้ ใส่สวยอีกแล้วครับผม โอ้ ใส่สวยอีกแล้วครับ ใส่
พอได้ครับ พอได้ทอดครับ โอ้ เซียนเป๊กลากขึ้นมาแล้วครับผม
มาครับ
มิดเลยครับผม ต้องใส่ทักษะการจกครับผม ต้อง
สายจกครับ
สายจก ต้องจกบ่อยๆ ครับ
ต้อง วันนี้เฮามาสามเซียนนะครับพี่น้อง มื้อนี้มีสายจกนำ
นี่ผมรับหน้าที่ถือกล้องนะครับ
ส่วนมากเซียนตัวนี้เขาจะจกไว้ส่วนมากนะครับ
ไปครับผม ลุยกันต่อครับผม เห็นไหมครับ ลัง
ตายแล้วครับผม โอ้ ตายอย่างไวเลย
ครับ โอ้
ใส่สวยอีกแล้วครับผม
ถือแต่
แม่นครับ
ยามเว้นๆ ครับผม
ครับผม เก็บครับผม
เก็บคือเก่าครับ ปลาแดดเดียวครับ
นี่ครับ นั่นแต้มใหญ่มาแล้ว
ครับ มีการครับ
ลักหนาเนี่ย
โอ้ งอเลยครับ งอเลย
มาเลยแหละ พี่น้องครับผม
โอ้ ครับ
อยู่บนโน่
นี่นี่
โอ้ย ตัวนี้เกือบโลครับ
ค่อยๆ เด้อ มากินเลยบ่
ค่อยค่อยค่อย
อย่าว่า
อย่าว่า
อย่าว่าหลุด
อย่าว่าหลุด
อย่าว่า
โอ้
โอ้ย
แม่งสะบัดหนีไปเลยเมื่อกี้
ยังวะ
โอ้ย
เออ
ปลาเขา
มันจืดน้อย
นี่
กินบ่เหลือวะ
มา ด่ะ มันเหนือของเขา
โอ้ย เสียดายเลยครับผม ตัวนี้ โอ้ ซาแลนมากครับ
เกือบซ้ำตัวนั้นเลย
เกือบซ้ำตัวใหญ่ที่เคยได้เลยครับ
ดีบ่ดีใหญ่กว่า โอ้ อันเนี้ยนั่นน่ะ
อีปัว
เสียดายครับ เสียดายครับ เซียนเป๊กเสียดายเลยครับ โอ้
มันทำไมของเขาผม
ครับ ลุยกันต่อครับ ครับผม น้อง อู้ ถืกแล้วครับพี่น้อง พี่น้อง ถืกแล้วครับ อู้ อู้
อู้ พี่น้อง บักดำใหญ่
อู้ ใหญ่
บักดำใหญ่พี่น้อง อู้ บักดำใหญ่
โอ้ย หมานครับ หมาน หมาน หมาน
จะสิเลยครับผม
โอ้ย
อันนี้บ่มีการตัดต่อนะครับพี่น้อง เบิ่งปาก
ยางมาพอพอดีครับ มันห่างๆ เลยครับ ก็เลยได้ปิดกล้องไปนะครับผม โอ้ย
จะสิเลยครับ
รุ่นแขนครับ รุ่นแขน
มาแล้วครับพี่น้อง
โอ้ หมาน หมานครับ หมาน
สุดยอดครับผม เก็บครับผม
ประมาณ 5 ขีดครับ ตัวนี้
5 ขีดอยู่ดอก
โอ้หา
เขาตัวนะ สองตัวเลย
สองตัว
เขาว่าประมาณ8 ขีดแล้วพี่แม่ แต่ที่เขา
บ่ฮอด
จับปลาหอนมานี่นะ ว่า8 ขีดเพราะว่าหัวมันเป็นปลาเก่า
ย่างมา6 7อะตัวนี้
เก็บร้อยครับผม มัน
โอ้มาครับ
กินเลย
แบบนี้แหละที่เด็ด
โดนครับผมโดนครับ
แล้วมา
ยามกลับยามกลับ
ย่างกลับครับเราย่างกลับ
บุ้ย
ใส่สวยอยู่แล้วครับผม
ใส่พอดีครับพอดีทอด
เก็บครับผม
เก็บครับ เอาครับพี่น้องตอนนี้เขาก็ตัดมันสักทีแล้วครับ
ยังประมาณนะครับ
เหยื่อเบิดครับเหยื่อเบิด มีอาการครับ จะได้ครับ หลังนี้ โอ้
มีอากาศนะครับผม
โอ้ย
เขางามเขางามให้
เหงื่อร้อนครับผม เด็กไปละอาลานไปละพุ่นพุ่น
ไปแล้วไปแล้ว
พูนครับพูนครับอู้เป้าไปครับ
จะไปจะไปจะไป
ช่วงนี้เขากำลังต่อเลยครับ
โตเขียนไหม สมเป็นป่าแบบนี้ กินเดือนแล้วมันเป็นป่า นะครับผม ไม้มันนี้ไม้บล็อกไก่นะครับไม้ไก่บ้านครับผมมันนี้ ไปกันต่อนะครับพี่น้อง มาลุ้นครับทีมงานเรา จะสิหาประมาณ เอาเบิ้งครับเอา
ไปครับลุยต่อครับผม เบ็ดยังเหลือพอได้ย่ามครับพอได้รุด ถ่ายกะสีสั้นแน่นะครับผม กล่องบ่ค่อยปานใดครับผม มือใหม่ครับผม นะครับ ยามเร็วๆ ครับผม ตอนนี้
เบิดแล้ว เบิดแล้ว อุ้ย ยังอยู่ หามึง
เจ้าของเบ็ดหลงเบ็ดเลยครับตอนนี้
ยังออกนี่เลยเหรอวะ
ยังออกไปนี่เลย
พูนเบ็ดยังอยู่พูน
เหยื่อยังอยู่ครับ
โอ้ย ยังวะ
เซียนเป็กเสียดายตัว
ผลประกอบการรอบแรกนะครับ
ยามรอบแรกครับผม
ยามรอบแรกครับ นี่ครับ ได้พอนมาตัวหนึ่งครับ อยู่ประมาณสามโตสี่โตนะครับ ตัวหน่อย ตัวสวยๆ ใส่ได้เดียวครับ รอติดตามตอนต่อไปครับผม
อ่ะครับผม ไปครับ ยาม
ยามเบ็ดครับผม
ยามเบ็ดครับ
น้อง ไปครับผม รอบสอง
รอบสองครับ ตอนนี้เวลา 4 ทุ่มครับ
แล้วครับผม
ถึงแล้วครับผม ครับผม รอบสองครับ ย่างลงมาแล้ว บ่มีครับ เซียนเป็กว่า บ่มีซูนเลยครับ รอลุ้นถัดไปครับผม
จัดไปครับ ผมเสียเลย
ครับ ทรงคือสิบ่คือครับผม รอบดึก แต่ก็รอลุ้นต่อไปครับ อันนี้เซียนเป็กทำการเปลี่ยนเหยื่ออยู่ครับผม ครับ ลุยต่อครับผม ใส่เบ็ดห่างเลยเด้อครับ เบิ่งรอบนี้สิหมานคือรอบแรกบ่ครับผม รอบแรกน่าสิโลนิดๆ นะครับ เสียงปลาบ่อนดีเลยพี่น้อง แต่บ่ค่อยอยากกินปานใด น่าสิมีคนมาใส่หลายครับผม กะปูแน่ หอยเชอรี่แน่ครับผม เขียดเปลืองเลยครับผม ช่วงนี้ก็หาเขียดยากนะครับผม มีอาการ
มีอาการครับ แต่ว่าบ่อยู่
บ่อยู่ครับผม
เก็บเหยื่อไว้คือเก่าครับผม รอลุ้นตอนเช้าครับ มา มันรอทางพุ้น
อย่างนี้อยู่ครับผม เหลือครับ
หลังนี้มีอาการ
คันนี้มีอาการครับ
โอ้ยบัวอยู่ครับผม
บ่อยู่ครับหอยตีน้ำไปซื้อครับผม
หลังมันอยู่
รอลุ่นหลัง
ใส่เงี้ยไหมครับ เดี๋ยวลุ้นกันต่อ
น่าจะได้ลุ่นเศร้าครับผมอุ้ย
เฮ้ยจับไปจับไป
อุ้ย อุ้ย
ไปไปไป
อุ้ยเสียงครับ
เดี๋ยว
เสียงปาร์ตี้ครับ
เสียง
เสียงอยู่ครับ เสียงอยู่ใส่เสียงครับ เสียงดังบักแห้งแล้วครับเมื่อกี้
หมูหมูหมู
มีอาการครับมีอาการครับ
หมูหมูหมู
หมูครับโอ้ หมูครับ
โอ้
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่แม่จับก่อน จับนี่ก่อนจับนี่ก่อน โอ้พี่น้องพี่น้อง โอ้ยมันจะใส่โลโลแล้วครับบิ๊กบิ๊ก
โอ
บิ๊กบิ๊กอีกแล้ว
้ อยู่แล้วครับ
อืม
โอ
โอ้อ้ว้นเลย
บิ๊กอีกแล้วบิ๊กอีกแล้ว
อ้วนเลย
โอ้ยพี่น้อง
โอ้เสียงตีเลยครับเมื่อกี้นี่เสียงป้าแบบเบา ไงแล้วครับผม
อ้วนตับอ้วนตับ
หมดตับเลยครับโอ้ยเสียงอยู่อีกฝั่งนึงครับแลนมาสักพีแล้วครับผม
เก็บครับผม
เก็บครับหมานครับผม
เฮ้ยไม่
เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงอยู่กับ
ยิบตัวนี้อ้วนแฮะ ตัวนึงอ้วนอ้วนคือกันนะ ยิบมันล่ะอันนี้ตัวนี้ห้อง เก็บครับผม เกิดไม่บ่ได้
โอ้มาสากวันนี้บ่ได้แล้วครับผม
มาจากคนนี้บ่ได้แท้เลย
โอ้หมานครับ
มาแล้วครับตัวแรกครับผม
ตัวแรกรอบสองครับผม
มาละมาละ
ครับ
นี่ครับผม
ตัว พ่อเท้าเลยครับผม
ครับเทียมเนี้ยครับ
ครับเสียมเนี่ยครับ
คือเก่า
ไปครับลุยกันต่อครับผม โอ้มันนี้ แลนอุตลุดเลยครับผม ตั้งนี้ เขียใต้ครับผมเขียนเยอะครับ
อาจจะโดน ของน้อยนี่ เจ้าของใหญ่มีสิทธิ์โดนครับ
เราลุ้นหลังต่อไปครับผม เก็บเหยื่อเสร็จ
เรียบร้อยครับผม ได้แต้มเดียวคืนนี้ รอบสุดท้ายครับผม ใส่เงางามเลย อ่ะ ครับผม พ้อกันอีกมื้อเช้าครับ รอบสุดท้าย
ครับผม